แลงมาก็เตรียมกับข้าวกับน้ำก็มีสายโทรศัพท์โทรปริศนาเข้ามาบอกว่าที่เก่าที่เดิมว่าซั่นเอาข่อยก็รีบตัวบัดนี้พี่น้องจ๋าสิรออะไรคะรีบเลยสิคะรออะไรรีบลงไปหาของค่ะเจ้าของหายของเหี่ยอีกจ้า <laughs> แต่ว่าก่อนแม่กับน้องสิลงไปนี่สิแช่ผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มไว้ก่อนเนาะค่ะขึ้นมาเราก็สิได้ปั่นหมาดปั่นแห้งตากผ้าให้มันเรียบร้อยเรียบหยังเพราะว่ามื้ออื่นนี่แม่ติดธุระเด้อค่ะอาจจะบ่ได้ลงคลิปลงหยังให้เบิ่งค่ะพาน้องตะลอนเข้าไปเฮ็ดธุระในเมืองจ้ะพี่น้องเอาน้ำยาแช่ผ้าไว้ให้ลูกแล้วก็สิพากันลงไปข้างล่างแบบยามแบบหยังลงไปนำเด้อพี่น้องจ้าถุงขยะจักเอาไปไว้ทางใดหาบ่เจอก็เลยเอากระสอบแมคโครนี่แหละค่ะไปใส่มาหลังจากที่ขึ้นมาสักพักนึงแล้วเฮาก็ได้ของได้หยังมาเรียบร้อยนะคะไก่อีรอบเดิมสไตล์เดิมหอบตุซูตาซาพี่น้องจ๋าก็ลูกสองคนค่ะว่ามันเปิดประตูบ่ได้ฮู้บ่ว่าหยังข่อยหากุญแจบ่เจอข่อยคล้องไว้อยู่นำคอข่อยว่าแม่นข่อยเฮ็ดกุญแจหายลืมอยู่ในห้องสู <laughs> บัดได้ได้ของอยู่นำคอเจ้าของเสร็จแล้วก็สิไปหาเสื่อหาสาดมาปูก่อนค่ะพี่น้องค่ะแล้วเราก็สิมาแกะเบิ่งว่าเฮาได้อีหยังแต่ว่าหลายๆคนอาจจะฮู้แล้วแหละค่ะเพราะว่าเห็นสติกเกอร์เห็นป้ายแม่นบ่เออแต่ว่าข่อยก็ฮู้แล้วว่าข่อยสั่งอีหยังมาเนาะค่ะเออแต่สั่งเองบ่ฮู้ก็บ่รู้จะว่าจังใดแล้ว <laughs> แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะน้องตะลอนก็คือแบบว่าอยากจะมีส่วนร่วมนะคะแม่ก็สิแบบว่าเอาเป้เอาหยังไปห้อยไว้ก่อนเนาะค่ะจังสิมาเตรียมของเข้าเมืองเข้ากรุงมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะแต่ว่าเอาขอคืนนี้ก่อนละกันจ้ะพี่น้องค่ะสิเฮ็ดเมนูสุดแซ่บให้น้องตะลอนมื้อนี้เฮาก็สิมาเปิดกล่องพัสดุกันเนาะจ้ะพี่น้องแมวข่อยก็คือย่านคักค่ะโซเฟียแบบว่าลูกข่อยก็แล่นจับแมวข่อยบ่ได้คิดว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงนะข่อยคิดว่าเป็นลูกเป็นหลานนะคะอยู่นำกันแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อยู่ไปจนกว่ามันสิหมดบุญวาสนาข่อยก็สิบ่เลี้ยงอีหยังแล้วค่ะจักแม่นบ่จากนั้นแม่นบ่ข่อยก็สิมาเปิดกล่องนะคะพระเอกนี่ก็มีส่วนร่วมโลดค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้รับเชิญก็มาค่ะบ่ต้องบอกเลยค่ะว่าสิให้บ่ให้ถ้าเอาไปไว้นำคอกให้แน่นอนไหนๆก็ไหนๆแล้วนะสั่งมาให้เจ้าตัวก็ให้เจ้าตัวมาช่วยกันกันรื้อให้มันมุ่นคักกว่าเก่านะคะพี่น้องคะใจข่อยนี่แบบว่าน้องคะเจอสิ่งนี้นะคะโอ้ยเกินราคาเกินคุ้มเกินค่าแล้วค่ะพี่น้องคะข่อยคิดว่าบ่แม่นกูสิได้บริจาคให้เขาอีกบ่สูนี่
สำหรับ ออกบุ เอานอนจ้า ซอยเปิด ปิว
<laughs> แต่ภาวนาก็ขอให้ลูกได้นั่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้าถ้าลูกบ่นั่งเนี่ยกูเซ็งเลยค่ะกูสิบ่ซื้อให้หยังให้มันจักอยากก็โอเคแล้วค่ะสำนักนั่งกินข้าวกินน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะฝึกนั่งครั้งแรกก็บ่รู้ว่าสิเป็นแบบไหนแต่ว่าหลายๆคนก็คือสิเห็นภาพที่โพสต์ลงไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเฮาก็สิมาซอยกันประกอบนะคะข่อยประกอบลูกข่อยก็รื้อออกว่าคิดผิดคิดถูกเอาลูกมานั่งซอยประกอบพี่น้องค่ะบ่แล้วจักเทื่อจนสุดท้ายข่อยสิตัดสินใจเอาเพิ่นเข้าไปในคอกเด้อค่ะให้ก็ให้เด้อค่ะก็แล้วแต่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมันก็หายให้เองล่ะค่ะให้บ่หยุดก็เอาออกมาใหม่ก็ได้บ่เป็นหยัง
พลาสติก จัก
<laughs> เพิ่นก็ซอยแยกร่างข่อยนะคะข่อยก็ประกอบไปนะคะจนสุดท้ายข่อยก็ได้เอาเพิ่นเข้าไปไว้ในคอกรอแม่นะคะพี่น้องคะข่อยก็มาหาขาหาหยังต่อนะคะต่อจนได้ค่ะโอ้งงอยู่บักแผ่นนี้ก็บ่ได้ช่วยเหลือหยังกูจักอย่าง
ดาด
<laughs> ต่อไปต่อมาซ้ายขาม้ามันไปจั่งไสขายมันอยู่ไสจั่งใดพี่น้องเออบัดใดๆมันบ่ได้ใส่ขาม้ามันก็ใส่ลักษณะแบบนี้นะคะเอาน้องตะลอนมาใส่เบิ่งอู้ยยะปัดติโดเพิ่นละมักเด้อเด้พี่น้องเบิ่งชนแล้วคือสิได้นั่งกินข้าวแซ่บอยู่จ้า <laughs> แต่จั่งใดก็ตามแต่ก็ยังเหลืออยู่ค่ะพี่น้องคะในกระสอบข่อยนี่พี่น้องเฮาก็สิมาเปิดกันเนาะค่ะมื้อนี้ข่อยก็ได้สั่งซอสสั่งหยังเนาะค่ะอันดับแรกข่อยก็สิสั่งเป็นน้ำมันนะคะสิเป็นน้ำมันแบบว่าน้ำมันบักกอกอันขวดเก่าก็แตกไปแล้วค่ะจิหายไว้วอดไปแล้วสู <laughs> สั่งมาใหม่เดี๋ยวมันสิแตกอีกเด้อบ่ค่อยถูกโฉลกกันกับน้ำมันบักกอกปานใดสิมีขวดน้ำแบบว่าทำท่าดูดหลอดเอานั่นนะพี่น้องคะอยากฝึกให้เพิ่นรู้จักหลอดดูดดูดหลอดอิหยังจั่งซั้นนะพี่น้องคะแล้วก็เครื่องปรุงเครื่องปรุงนี่กูยอมเลยค่ะของเด็กน้อยอู้ยยายจ๋าแบบว่าโอ้มันคือแพงคักแท้ของเด็กน้อยแม้แต่ว่ามันก็คุ้มกับราคาที่ซื้อมาคักมื้อนี้พี่น้องจ๋า
แล้วก็
<laughs> เอ๊ะจะสิกินข้าวบ่กินข้าวกูก็บ่รู้เด้อสิได้เจอถึงสิได้บริจาคอีกก็บ่จักดอกพี่น้องค่ะเออมื้อนี้ก็สั่งเป็นแพนเค้กแพนหยังมาแล้วก็พวกพาสตอกพาสต้ามาให้เพิ่นนะคะแล้วก็จะเป็นซอสเทอริยากิซอสผัดซีอิ๊วซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะพี่น้องแล้วก็เป็นน้ำมันผัดก็เป็นน้ำมันบักกอกหั้นแหละจ้าของอิตาเลียน เห็นกองจุนพูนอยู่ข้างหน้าทั้งหมด สองพัน กว่าบาทเด้อค่ะพี่น้อง สองพันห้าร้อย บ่คือจั่งใดบ่รู้จำบ่ค่อยได้แล้วค่ะประมาณ สองพัน นี่แหละค่ะพี่น้องทั้งหมดนี่เออกูละงึดหลายเออคักๆๆๆๆมื้ออื่นก็เสียเงินอีกแล้วสู